สบายดีท่องเที่ยวเมืองลาวทุกสถานที่ประเทศลาวเป็นประเทศหนึ่งที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านทรัพยากรธรรมชาติปาม้แต่เนื่อตลอดใต้ที่มีความสวยสดงดงามในประเทศลาวมีปะสงวนแห่งศาสตร์ท้งหมดเจ้าสีแห่งมื้อนี้จะมาเอาเกี่ยวกับปะสงวนแห่งศาสตร์นำห้าอยู่หลวงน้ำถ่าจะมีประวัติความเป็นมาแนวใดน,น,นั้น ก่อนจะไปหับส่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม <S <S ป้าสงวนแห่งศาสตร์นำหา้าเป็นป้าใหม่เขตห้อนมีเนื้อที่ทั้งหมด2 2 2 4 0 0หมเฮกตาร์ได้จัดเขาเป็นมรดกอาเซียนในปี2003มีสัตว์เลี้ยงลูกโดยน้ำนม38สนสิดนิทและมีสัตว์ทีหายากจำนวนเจ้สงสนิทป่าสงวนแห่งศาสตร์นำหา้า เป็นปลาใหม่เขตนาำหอนมีความตึบหนาคาดว่าประมาณ30%ของเนื้อทีปลาสงวนยังเป็นปลาดงดิบและ60%ถืกทางแต่ปัจจุบันได้กลายมาเป็นปลาใหม่ธรรมชาติที่เต็มไปด้วยไหม่ไร้สนิท10%ของเนื้อทีได้เปลี่ยนเป็นดินกสิกรรม ป่าสงวนแห่งซา์น้ำหาถือแบงเป็น3เขตคือเขตห่วงหามเด็ดขาดเขตน้ำใสเพื่อการเก็บกูงงเครื่องป่าคลองดงและเขตเฮดกสิกรรมสำหรับชาวบ้านตกมาในปี1999องค์การท่องเที่ยวแห่งซาดได้สมทบกับหองการท่องเที่ยวแขวงลวงน้ำทาโดยได้รับการสนับสนุน จำนวน104บ้านที่ดำรงชีวิตอยู่ในบริเวณป่าสงวนสัตว์ป่าทุกชนิดมีการลดลงยนต์มีการลาเนื้อและการข่าคขายสัตว์ป่าทุนซวยเหลือหลายจากประเทศนิวซีแลนด์ได้เข้ามาพัฒนาการท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์ประสุชนมีส่วนห่วมในานามโครงการท่องเที่ยวอนุรักษ์นนำห้าโดยผ่านระยะการพัฒนาเป็น3ปีจนสั่งซื้อเสียงและไก่ เป็นตัวแบบของการพัฒนาการท่องเที่ยวยูประเทศลาวจนมาหอดทุกมือนี้เส้นทางและแผนในการเข้าเที่ยวปลาสุวนแหงซาดนำหา้าเส้นทางเดินปลามียูซ้ำแงและทางน้ำหนึ่งแหง่งการเดินทางปลาที่พักแฮมคืนได้ดำเนินการเดินป่าสามมือจะลกเข้าไปในปลาสุวนและก็มีการเยี่ยมยามสนเผาต่างๆเซนเผากุ้มุและเผาเล่นเตน การล่องแพหนึ่งมือเสงไลขนานกับป่าสงวนและแวยา,ยามบานเผาเล่นเตนกะหมู่เส้งคาทำเนียมนี้เมนไลาเขาอยู่รายการท่องเที่ยว <So okay. S 1> ถ้าใส่เหือไปหับในระหว่างเดือนสามห้าเดือนหกเมนบอสมามัดเอาเหือไปหับได้ <Yeah. S 2> เนื่องจากว่าหนามแหง้ง <Yeah. S 1> ถ้าเอารลดไปหับในระหว่างเดือน6กห้าเดือนเก้า รถบอสมาดเอาเข้าไปได้เนื่องจากว่าห้นทางเป็นดินแดงเมือ่อฝนตกใส่เหตุให้การสัญจรพบความยุ่งยากแต่การจะผักแหมคืนในป่าต้องได้รับอนุญาตจ,จากของการท่องเที่ยวของแขงวงลวง้ำธาก่อนการท่องเที่ยวนำหา้าลุดพ้นกระทบทางลบ เราจะต้องให้นักท่องเที่ยวบริโภคอาหารและใส่ผลิตภัณฑ์ทองทินเท่านั้นโดยปฏิบัติตามนโยบายทีวา่านำเขานำออกอาหารที่มาจากภายนอกและสินค้าอุปโภคอื่นๆการเดิน ปาและรองแพรกันท่องเที่ยวแต่ละครั้งให้นำเขาวัดสดุที่บอ่อสามารถ่อยสลายได้บอ่อเกิน1กิโลตุกน้ำที่บอ่อสามารถทำใส่ได้คือไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ใส่เวลาในผักแฮมคืนเท่านั้นก่อนจะออกเดินทางทุกๆครั้งนักท่องเที่ยวต้องฟังการบรรยายต่างๆรวมทางด้านวัฒนธรธรมและสิ่งแวดล้อมทุกคู่มือหรือแผนภาบที่โครงการได้เฮ็ดขึ้น ทิศนำสำหรับการเดินทางที่มีผลกระทบที่สุดทิศนำทางด้านวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมห้องการท่องเที่ยวแข่งและหน่วยคุ้มครอง,องป้าสงวนได้รวมกันสั่งกฎระเบียบห้ามนักท่องเที่ยวและน้ำเที่ยวบริโภคสื่อขายสัตว์ป่าการปรับไม้และยึดของการปฏิบัติอย่างแข้งขัด ฮับประกันการท่องเที่ยวประกอบส่วนเขาในการอนุรักษ์มรดกทางธรรมชาติและวัฒนธรรมเฮตไห่พระน์ส้นทองถิ่นได้เข้าห่วมในการพัฒนาและข่มครองกิจาการการท่องเที่ยวนำใส่การท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือในการพัฒนาสนระบทสวยชาวบ้านในการสร้างกิจาการท่องเที่ยววัฒนธรรมทางในและอ้อมข้างป่าสงวนลำห้า กิจกรรมการท่องเที่ยวปวลาสวนแห่งศาสตร์น้ำหา้าเมียนการลองเหือไปตามทางแม่น้ำอ้อมหอบปลาสุงวงเพื่อเที่ยวชมธรรมศาสตร์ที่มีความสวยสดงดงาม <S <S ถ้าหากท่านใดได้ไปแขวงลวงน้ำ่าก็อย่าลืมไปเที่ยวชมปลาสวนแห่งศาสตร์น้ำหา้าเพื่อจะได้สัมผัสกับความอุดมสมบูรณ์และความสวยงามของธรรมศาสตร์ป่าไม้ จะได้เที่ยวชมสัตว์ป่าที่มีลายสนิทและสลายซ้ายพันธุเพื่อเป็นการทัศนศึกษาไปพร้อมนอกจากนั้นท่านจะได้สัมผัสบรรยากาศในการขี่เรือล่อเหลียบไปตามแม่น้ำหาเพื่อชมป่าและจะได้ดมกลิ่นายจากธรรมชาติดอกไม้ที่เป็นเอกลักษณ์แบบธรรมชาติพร้อมทางส้ลมเย็นทีผัดโซยมา เพื่อให้จิตใจสดซืືนลื่นเลิงเฮ็ดให้ลืมจากความอิดเมื่อยไปด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม